สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่สิบเดือนสิบเอ็ดนะคะ มาดูกันที่มุมมอง daily เหมือนเดิม กรอบราคา daily วันนี้อยู่ระหว่าง หนึ่งหกสองเก้า กับ หนึ่งหกเจ็ดสี่ นะ เอ่อทรงก็ยังคล้ายๆเมื่อวานก็คือราคามีการกดลงมา แต่ว่ายังไม่ได้ไกลจากเมื่อวานสักเท่าไหร่เนาะ หลังจากที่เมื่อวานน่ะราคาทำท่าแบบกระตุกกระตุก ขึ้นไปเหมือนจะขึ้นไป test หนึ่งเจ็ดสองเก้านะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ สัญญาณของ Time Frame Daily วันนี้ก็เหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยนะคะ แต่ที่ ต่างออกไปนิดหน่อยคือวันนี้นะคะ Direction ของแรงขายนั้นเริ่ม ตั้งเขามาเล็กๆนะคะ ตอนนี้แรงซื้อก็หมดแล้ว แรงขายก็ยังไม่มาหรอก แต่มันมี Direction เริ่มมานั่นเองนะคะ ก็ต้องไปลุ้น time frame ย่อยอย่างสี่ชั่วโมงนะว่าถ้าแรงขายมาได้เต็มที่นี่ราคาก็มีโอกาสย่อตัวลงได้ลึกกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นมุมมองของ time frame daily เองนะคะ support ที่อยู่ใกล้สุดของเขาคือ หนึ่งหกเจ็ดสี่ นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นภาพใหญ่แล้วก็กว้างมากเลย ฉะนั้นต้องไปสังเกตการเพิ่มเติมใน time frame ย่อย โอเค ไปดูสี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตกรอบราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ดสองสองจุดสองเจ็ด นะคะ กับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองจุดศูนย์สาม เมื่อวานก็เนี่ยกระตุกแรงมากเลย แล้วก็เทลงมาเนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าจุดนะคะ ก็ถือว่า sideway อยู่โซนนี้โซนด้านบนนั่นเอง เป็น sideway ที่ค่อนข้างกรอบกว้างนะคะ ไม่ใช่ sideway แบบบีบอัดราคานะ เป็นลักษณะการวิ่งแบบเป็น channel ที่ค่อนข้างกว้างอยู่ทีเดียวนะคะ วันนี้มุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงเองนะคะ ข้างบนมี red dot แล้วข้างล่างยัง blue ยังไม่มาก็รอดูจบแท่งนี้นะคะ แท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้นะคะ มีโอกาสลุ้น test หนึ่งเจ็ดศูนย์สองอยู่นะคะ แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าก็ดูแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปด้วยว่าแรงขายนะคะ จะมาต่อเนื่องได้หรือเปล่า ปัจจุบันแรงซื้อแรงขายของแท่งสี่ชั่วโมงนะคะ แรงซื้อพักตัว แรงขายนั้นเริ่มมี ก่อตัวมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เต็มที่เนาะ คือยังไม่เยอะมาก ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปมาเยอะก็อาจจะเทสแล้ว เลยลงมาได้ อะไรทำนองนี้แล้วก็มาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเย็นนี้นะคะ มีข่าวการประกาศตัวเลขสำคัญนะคะ ก็คือดัชนี ซี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะจ๊ะทุกคน มาตามกันดูว่าเงินเฟ้อสหรัฐจะลดลงหรือยังนะคะ ถ้ารอบนี้เงินเฟ้อลดลงนะคะ นักลงทุนก็อาจจะดีใจไปล่วงหน้าด้วยนะคะ ว่าเฟดจะเบาการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ โอเค อันนั้นเรื่องข่าวไว้ก่อน ข่าวมากี่โมง สองทุ่มครึ่ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค แต่ระหว่างทางก่อนจะถึงสองทุ่มครึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าราคาก็มีโอกาสที่จะ อาจจะวิ่งก่อนข่าวก็ก็เคยมีอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือจอด test ตรงนี้แล้วก็ตามดูก่อนว่าผ่านไหมนั่นเอง ถ้าเป็นมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมง ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง นะคะ เลเวลถัดมาของ support คือข้างล่างนี่เลยนะ คือสุดระยะสวิงรายวันด้านล่างของวันนี้นะคะ ที่ หนึ่งหกแปดหนึ่งจุดสี่เก้า แต่ใน time frame ย่อยอาจจะมี support สำคัญเยอะกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีนะครับ แล้วถ้าหลุดลงมาข้างล่างนะคะ ในกรณีที่แบบข่าวพาลงมาได้ หลุดเลยจากระยะสวิงด้านล่างนะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือ หนึ่งหกเจ็ดสี่จุดแปดศูนย์ นะคะ ถัดลงไปนั่นอีกนั่นคือระดับ support สำคัญที่ หนึ่งหกหกสี่จุดหกศูนย์ นั่นเองนะครับ อันนี้คือบอกด้านล่างไว้ก่อน ก็ตอนนี้มีแนวโน้มหลักคือโอกาสจะ test ซ้ำตรงนี้ยังมีนะคะ แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่านั้นให้ตามดูเหมือนที่บอกเนาะ ไปดู เอช หนึ่ง หน่อย ตอนนี้กรอบราคาของ เอช หนึ่ง ถูกบีบอยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง กับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง บริเวณนี้นะคะ ก็ ติดตามดูว่าจะมุดลงใต้รั้วสำเร็จหรือเปล่า หรือหลุด support นี้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าหลุดลงมาก็ตามระยะ support ที่เราบอกไปแล้ว สามสิบ สามสิบ ก็คล้ายๆ เอช หนึ่ง เลยนะครับ ลุ้นว่าจะหลุดรั้วอีกรอบไหมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า time frame ย่อยๆ อย่าง เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ แล้วก็ เอช หนึ่ง นั้นราคากำลังบีบอัดตัวค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว สี่ ชั่วโมงนะคะ turn เป็นขาขึ้นแล้วนะทุกคน ก็คือแท่งราคามันยืนเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แต่พอมันติด resistance สำคัญนี้ก็ต้องติดตามดูก่อนว่ามันจะผ่าน resistance สำคัญบริเวณตั้งแต่ หนึ่งเจ็ด สองสอง ถึง หนึ่งเจ็ดสองเก้า หรือเปล่านั่นเองนะครับ ด่านสองด่านนี้ก็ยังมีแบบ มีโอกาส test เหมือนกันในกรณีที่ เผื่อข่าวพาขึ้นไปอะไรทำนองนี้หรือ test บริเวณ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง แล้วไม่ผ่านก็กลับขึ้นไป test ด้านบนได้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เรามาเช็คระยะ resistance สำคัญบ้างดีกว่า เมื่อกี้บอก support ไปแล้ว resistance ใกล้บ้านตอนนี้คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง ถัดมาคือ หนึ่งเจ็ดสองสอง ซึ่งเป็นกรอบบนของ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ถัดขึ้นไปเอกคือ หนึ่งเจ็ดสองเก้า นะคะ ที่แบบว่าเข้าใกล้แล้วแต่ยังไม่ test สักทีเนี่ย ตรงนี้นะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนของเอ่อ indicator วัดให้เนี่ยก็อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้าขึ้นแรงมากกว่า สุดระยะสวิงรายวันนะคะ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญของคุณคือตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดห้าแปด แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหกสี่ นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูช่วงเปิดตลาดนิวยอร์กแล้วก็รอช่วงเทรดข่าวนั่นเองนะคะ อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในตลาดก็เป็นได้นั่นเอง สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย